วันนี้จะมาตอบคำถามจากทางบ้านอีกแล้วค่ะว่าระหว่างขันเล็กกับขันใหญ่เนี่ยเสียงต่างกันยังไงนะคะครูบิ๊กก็มีขัน2ขนาดนะคะมาให้เทียบกันเลยนะคะขันเล็กแล้วก็ขันใหญ่ เดี๋ยวครูบิ๊กจะมาเล่นให้ดูเลยนะคะแล้วก็ฟังกันว่าเสียงขัน2ใบนี้นะคะมีความต่างกันยังไง ขันเล็กเนี่ยไม่สามารถจะใช้ไม้ตีนะคะในการตีได้อยู่แล้วก็คงจะใช้ไม้วนในการตีนะคะดูขันใหญ่กัน ต่อไปเป็นเสียงขันเล็กนะคะ เราก็จะได้ยินชัดเจนเลยนะคะว่าเสียงขันใหญ่เนี่ยจะมีความทุ้มนะคะมีความก้องกังวานมากกว่าในขณะที่เสียงขันเล็กเนี่ยมีความแหลมแล้วก็ความใสมากกว่านะคะซึ่ง นักเยียวยาเนี่ย ถ้า มีขันครบทั้งสองขนาดก็จะเป็นการดีค่ะเพราะว่าคลื่นเสียงที่ทุ้มนะคะใหญ่ทุ้มใหญ่เนี่ยก็หมายถึงการทำความสะอาดที่กินพื้นที่ได้มากกว่าแต่บางครั้งค่ะซอกหลืบของร่างกายและจิตใจของคนเนี่ยมันก็มีซอกหลืบเล็กๆถูกไหมคะดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องใช้เสียงที่แหลมใสเล็กจากขันเล็กเข้าไปเพื่อทำความสะอาดจุดลึกๆในใจแบบนี้ค่ะ